สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่อง nongkamm channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูนะครับ เมนูปลาไส่ผักกูดนะครับ แล้วก็มะเขือนะครับ เครื่องปรุงก็จะมี นี่นะครับ มีหอมแขก มะเขือเทศ แล้วก็พริกนะครับ แล้วก็กระเทียม แล้วก็ ครับกะปิด้วยนะครับ ถั่วเน่าครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ครับขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ปลาลงไปนะครับ ครับเป็นอันนี้เป็นปลาแม่น้ำนะครับ
ปลาขาว
ใส่ลงไปทั้งหมดนะ
มันจะเป็นก้อนแล้วสุกไม่
แล้วก็ใส่หอมแดงกระเทียมมะเขือเทศลงไปนะครับ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้นะครับ
มะเขือ
มะเขือ แล้วก็ใส่มะเขือนะครับ แล้วก็ใส่กะปินิดหน่อยนะครับ ก็ ถั่วเน่าครับผม ใส่ลงไปเลย
ขมิ้น
มีขมิ้นด้วยครับ เมื่อกี้ลืมบอก โอ้ เยอะนะ ก็ปรุงปรุงรสด้วยเกลือกับผงชูรสนะครับ เยอะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง พอพอพอ แล้วก็มีพริกสดด้วยนะครับ พริกสด นี่นะครับ ใส่ลงไป เป็น เป็นลูกแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่น้ำมันด้วยนะครับ
ไข่ทอด
แล้วก็คนให้เข้ากัน
ใส่น้ำหน่อย
แล้วเราก็ใส่น้ำด้วยนะครับ ใส่น้ำนิดหน่อยครับ ครับ ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ อันนี้มีชื่อว่า ปลาอบใส่ ผักกูดนะครับเป็นอาหารไทยใหญ่นะครับ คนให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวก็ใส่น้ำมันเออน้ำมันใส่ไปแล้ว ครับผม เดี๋ยวก็เปิดไฟตั้งไฟนะครับ ครับตอนนี้เราก็ต้องเปิดไฟนะครับ
กลาง ไป ไปกลาง
เปิดไฟกลางนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะครับจน รอจน ปลาพวกนี้สุกนะครับแล้วเราจะใส่ผักกูดลงไปนะครับ ปิดเลย ครับเดี๋ยวเรามาดูตอนปลาสุกนะครับ แล้วเราก็ใส่ผักกูดนะครับ
ขอไปเป้าม่วงแล้วแกงไฟ
ครับตอนนี้ปลาเอ่อก็เดือดแล้วนะครับน้ำเดือดแล้วเราจะใส่ผักผักกูดลงไปนะครับ ใส่ไปเลย ครับหลังจากที่เราใส่ผักกูดลงไปแล้วเราก็จะคนนะครับ คนเบาๆนะครับไม่ให้ปลาเละ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ
สักครู่
ปิดฝาไว้สัก ห้านาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ
เปิดเลย
ครับตอนนี้เราก็อบมาได้ห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับ เปิดเลย โอเคหน้าตาก็ เป็นอย่างนี้นะครับประมาณนี้ ตัวเองลองชิมดู ลองชิมดูว่ามันถึงไหม ต้องใส่เกลือเพิ่มไหม ตอนนี้เราก็จะชิมดูนะครับ เป็นไงตัวเอง แซ่บบ่
อร่อย
ฮะ
อร่อยแล้วไม่ต้องใส่เกลือแล้วมั้ง
อร่อยเหรอ ใส่เกลือเพิ่ม
ไม่ต้องใส่แล้ว
เอาไม่ต้องใส่หรอ โอเค ไม่ใส่หรอ อย่าไปคนแรงเดี๋ยวมันจะเละ นะ สุกหรือยังเนี่ย
สุกแล้ว
เอาสุกแล้วอ่ะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่อง nongkamm channel นะครับ วันนี้ก็ลงทุนไปหลายบาทอยู่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ เอ่อหรือว่าท่านจะทำตามสูตรนี้ก็ได้ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีถั่วเน่าเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เราจะใส่ปลาร้าอะไรพวกนี้ก็ได้ฮะ
ใส่กะปิค่ะ กะปิดิ
กะปิเอ่อกะปิฮะใช่ กะปิอย่างเดียวก็ได้ครับหรือว่าจะใส่ปลาร้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ท่านนะครับประยุกต์ได้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับช่อง nongkamm channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผักเราสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ